สวัสดีค่ะวันนี้นะคะยายปางก็จะพามาใส่ปุ๋ยสะระแหน่นะคะใบสะระแหน่ของเรานะคะใบใหญ่ยอดอวบ นะคะ นี่ค่ะที่ยายปานใส่ปุ๋ยเอาไว้นะคะยอดสะระแหน่ของยายปานเนี่ยค่ะ ยอดใหญ่มากเลยแล้วก็ใบใหญ่ใบเขียวงามอย่างดีเลยสะระแหน่ของยายปานที่ปลูกเอาไว้นะคะยายปานก็ใส่ปุ๋ยไปแล้วสองครั้งนะคะ เราจะมาดูปุ๋ยที่ยายปานใส่กับต้นสะระแหน่นะคะ ทำให้เขาใบใหญ่แบบนี้ยอดอวบยอดงามแบบนี้เรามาดูปุ๋ยเลยค่ะวันนี้นะคะที่ยายปานใช้ บำรุงสะระแหน่ของยายปานนะคะก็จะมีน้ำซาวข้าว แล้วก็จะมีกะปินะคะเครื่องดื่มชูกำลังนะคะเราจะมาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ยายปานก็เตรียมน้ำไว้ห้าลิตรค่ะ ซาวข้าวนะคะน้ำซาวข้าวจะมีวิตามินมากมายเลยนะคะทำให้พืชผักของเราเขียวงามเร่งการเจริญเติบโตใบใหญ่ใบเขียวนะคะยายปางก็จะเอาใส่ลงไปหนึ่งลิตร เทลงไปเลยค่ะ ต่อมายายปางก็จะใช้เครื่องดื่มชูกำลังนะคะในเครื่องดื่มชูกำลังเขาจะมีวิตามิน B รวมนะคะ บี สาม บี ห้า บี หก และ บี สิบสอง ยายปางก็จะเอาใส่ลงไปหนึ่งฝา เร่งรากเร่งการเจริญเติบโตเร่งเขียวได้อย่างดีเลยค่ะทำให้พืชผักของเราสดชื่นด้วยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ต่อมายายปางก็จะใช้กะปินะคะอันนี้ยายปางก็ใช้ในสวนค่ะ ส่วนกะปิของยายปางนะคะจะใช้หนึ่งช้อนชาค่ะก็ประมาณนี้นะคะ พอดีใกล้จะหมดแล้วอะค่ะ นี่ปานเอาน้ำใส่ไปก็เลยแบบนี้ บี้ๆเลย ในกะปินะคะเร่งการแตกรากแตกยอด แตกใบใหม่ได้อย่างดีเลยนะคะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันให้ดีค่ะ เดี๋ยวเราจะไปรดกันเลย ปังก็ใช้รดเลยค่ะ ยายปังก็จะใช้รดอาทิตย์ละครั้งนะคะ ส่วนน้ำซาวข้าวนะคะถ้าใครมีมากมีน้อยเราใช้รดกับพืชผักของเราได้เลยค่ะแต่ไม่ต้องผสมอะไรก็รดได้นะคะน้ำซาวข้าวนี้รดได้ทุกวันเลยทำให้พืชผักของเรานะคะแข็งแรงเจริญเติบโตเร็วเลยค่ะ น้ำเสร็จแล้วนะคะยายปังก็จะมีเปลือกไข่อยู่สี่ห้าฟองนะคะ เปลือกไข่นี้ยายปานตากแดดเอาไว้แล้วค่ะยายปังก็จะบด ให้ หยาบๆหน่อยนะคะป้องกันพวกหอยทาก นะคะแมลง ทำให้พืชผักของเราแข็งแรงด้วยค่ะเปลือกไข่ ในเปลือกไข่เขามีแคลเซียมนะคะ นะคะบดพอหยาบๆ ไม่ต้องละเอียดมาก ใช้โรยเลย ป้องกันพวกหอยทากนะคะ ได้อย่างดี พวกแมลง ปังก็จะใช้โรย มีน้อยมีมากใช้ใส่ บำรุงต้นไม้ได้เลยนะคะเปลือกไข่เนี่ยค่ะ
ทำให้ดินของเราร่วนซุยด้วยนะคะ
เราก็ได้ ปุ๋ยของเราหาได้ง่ายๆนะคะ สูตรนี้นะคะเราใช้รดได้กับพืชผักทุกชนิดเลยค่ะ มาดูที่ยายปานปลูกผักสามอย่างเอาไว้นะคะ เนี่ยค่ะสดชื่นมากเลยเห็นไหมคะเร่ง ใบกะเพรานะคะ นี่พริกค่ะใช้รดได้เลยนะคะ บำรุงเอาไว้เลยค่ะ เร่งการเจริญเติบโตเร่งเขียวเร่งงามได้อย่างดีที่ยายปานเพิ่มไปนะคะก็จะเป็นพวกเปลือกผลไม้นะคะที่ยายปานเอาใส่ไปอีก ก็ใส่ได้หมดละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมะเขือที่เราปลูกไว้นะคะใช้รดได้เลย พริกรดเลยค่ะ ใช้รดกับพืชผักได้ทุกชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับก็รดได้เหมือนกันค่ะ
คุณนายตื่นสายนะคะ โอ้โห ยอดอวบงามมากเลย นะคะ สีจะสวยมากเลยนะคะ เขาจะบานตอนช่วงสายๆ ใช้รดได้เลยค่ะ
สะระแหน่นะคะ ใบอย่างงามเลยค่ะ ใช้รดได้เลย ถ้าเรามีกระถางแขวนแบบนี้นะคะ เราก็ปลูกได้ค่ะ ปลูกไว้หน้าบ้านก็สวยเหมือนกันค่ะ ไปบำรุงสะระแหน่ของเราดูนะคะ จะได้แตกยอดออกมาไวๆแบบนี้ค่ะ ก่อนนะ คลิปที่แล้วนะคะ ที่ยายปานปลูกใส่หม้อหุงข้าวเอาไว้เนี่ยค่ะ นี่นะคะ ลองไปใส่ปุ๋ยดูนะคะ ทำยังไงให้สะระแหน่ของเราแตกยอดเร็ว แล้วก็ใบใหญ่แบบนี้นะคะ ยอดใหญ่ยอดอวบค่ะ เห็นไหมคะ ใบใหญ่มาก เนี่ยค่ะ กำลังแตกยอดออกมาเยอะเลยนะคะ ก็ลองไปบำรุงใส่ปุ๋ยดูนะคะ ปุ๋ยของเราก็หาได้ง่ายๆนะคะ ก็มีน้ำซาวข้าวนะคะ ส่วนน้ำซาวข้าวนี้เราลดได้ทุกวันอยู่แล้วทำให้พืชผักของเราเนี่ยค่ะ แข็งแรงเจริญเติบโตเร็ว เร่งเขียวเร่งงามได้อย่างดีเลย ในเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ เขาก็มีวิตามิน บี รวมอยู่แล้ว ทำให้พืชผักของเรานะคะ สดชื่น ในกะปินะคะ ก็เร่งรากเร่งยอดได้อย่างดีเลยค่ะ ทำให้แตกยอดแตกใบ ใบใหญ่ใบเขียวงามแบบนี้นะคะ ก็ลองไปบำรุงดูนะคะ สูตรง่ายๆ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณสวัสดีค่ะ